ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ channel แจ็คฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ผมอัดตอนเวลา 4 ทุ่ม 18ผมก็จะลงก็ผมเป็นคนที่ลงคลิปเร็วนะครับ แต่ตัดต่ออาจจะไม่ได้เยอะ คือเทพไม่ได้ตัดต่อให้ซ้ำบางทีอะตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น 4v4 วันนี้น่าจะไปตัดต่อใน KineMaster แล้วจะต้องรีบเล่นหน่อยเพราะตอนนี้แบตเหลือน้อยมาก 4v4 ไปเกมเดียว จัดไปเลย อันนี้ต้องน่าต้องจริงจัง ยี่เฉยมาแล้วแหละเป็น 4v4 เดินวนไปวนมานะครับ ขออนุญาตตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งเพราะว่าตึงเกมอยู่ คำว่าตึงเนี่ยเนาะโอ้โห ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรดี เจอแกนบ้านี่ เจอแกนบ้านี่ ตึงอยู่นะตึงอยู่นะต้องไปช่วยเพื่อนละ เฮ้ย มีสอง ผมไม่ช่วย โอ้ยไม่ไม่เพื่อนไม่เพื่อนไม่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  โอ้โห สวยแล้ว คนพิเศษมีเดี่ยวด้วยไม่ได้รถการชมด้วยโอ้โห ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าขนาดนี้ จังหวะนี้ไม่อยู่แล้วจ้า มันเก็บศอกกันได้ยังไงวะ เฮ้ย มันเสียชีวิตเอ้า มันชุบเพื่อนอีกโอ้โห ให้ตายเถอะซาร่า ฮะ เฮ้ย มันล้มเองว่ะ จะเปิดเพลงมาอัดถนนนึงนะ เอ้า เราวงแดกเอง เฮ้ย มีคนเข้ามา มา ตามมาตามมาตามมา ที่คิวเฉยโอ้โห แต่ไม่ได้ เอาหนึ่งตัว โอ้โห เมื่อกี้ไม่น่าไปซ้ำเลย สวย แต่ก็ยังดี เล่นทำสอนกัน ดียังดีนะตรงนั้นไอ้ตรงนั้นมันไม่ยิงผมอ่ะมันปล่อยให้ผมงัดหัวมันอ่ะ เห็น CDGG บอกว่าปืนทอมสันลูดหัวง่าย เอามาเล่นดูมีเกมนึงลองเล่นดูแล้วก็ลูดหัวง่ายจริง แต่จะไม่ได้หัวผมไม่ได้แม่นหัวนะแต่มันเป็นปืนลูด ผมอยู่เกมนึงผมโดนคนมายิงตรงเนี้ยที่ผมเดินมาอยู่ ก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษ โหเพื่อนเราโดนว่ะ เพื่อนโดนโถมหนัก โหเกิน เราต้องช่วยเพื่อนแล้ววะ เราเป็นคนที่มีปืนเอ้ยมีคนหนึ่งโดนมีปืนลูดนี่วะ ที่ปืนลูดปะวะ โอ้มันเล่นระเบิดมันเล่นระเบิดเอ้า อยู่นิ่งทำไมวะ วันนี้ไปแล้วไปแล้วอุ้ยเหลือหนึ่งคนหนึ่งคน เหลือหนึ่งคนก็ตกโจดีครับ โห สวยมากเขาอีกตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตายโอ้โห ไม่ได้ว่ะ โหมันซื้อมาแต่ระเบิดมือเนี่ย ต้องลูดหัวให้ได้ ตัววันหนึ่งวะ ต้องสู้มันให้ได้วะ มีระเบิดแต่ระเบิดไม่เก่งทำไงดีครับ เอาปืนนี้พอ ปืนนี้แน่ๆเลย โอ้โห อย่างนี้เสียเปรียบแล้วเสียเปรียบแล้วเอ้ยได้เปรียบแต่ว่ามันวงมา ต้องใช้สูตรนี้ใช่ไหม มาแล้วตรงนี้ดูมา ใครฟังใครฟังมีเอวมีเอว มีเอววะเฮ้ยมันเข้าบ้านไม่ไม่ไม่อย่าห้ามตายห้ามตายห้ามตายนะทุกคนห้ามตายนะเฮ้ยโดนวงแดกโดนวง โอ้โห มันโปป่ะนี่อ๋อเชฟฟามาโอ้มันจะแตกแล้ว ไม่น่า ถึงเวลาของซองควงแล้วผมเล่นซองควงเป็น ครับ เพื่อนอย่าออกนะคนเราก็เพื่อนออกปะเนี่ยคนนี้ไม่ออก คนนี้ก็ไม่น่าออกนะ ไม่น่าออก คนนี้ออกบ้านี่ เขาแล้วเขาคนนี้จะออกก็จะหัวร้อนอยู่ เฮ้ยคนนี้ออกไหมเนี่ย โอ้ออกสอง motherfucker เหรอ เฮ้ยไม่ได้ออกไม่ได้ออก very good ก็ยังดีอะถ้าออกสองที่ผมไม่ชอบเฮ้ยไม่ได้ออกหมดนี่ว่ะเอ้างั้นก็สวยสิโอ้ยไม่สวย ไม่มีก็มีสองควงชนะไหมแล้ว มีการวางระเบิดแสงมีการวางระเบิด อันนี้มันร้ายว่ะอันนี้มันร้าย เพื่อนตึงว่ะเพื่อนตึงอยู่ เพื่อนใส่ชุด เฮ้ยไม่แตกโอ้โหไม่แตกแต่แตกนี่แหละ โอ้โหอะไรวะ โอ้โห เฮ้ยขอเรื่องวงแดกขอเรื่องวงแดก โอ้โหมันก็เกินไปปะ ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วว่ะ เกมต่อไปต้องชนะเดี๋ยววันนี้เล่นสักสองตรา ไม่ได้หาข้ออ้างหรืออย่างใด แต่มันตึงเกิน แรงแดงบ่นี่ ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วเว้ย ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วเว้ย เฮ้ยวางไอ้วอทำไมตรงนี้วะ ไม่เปลืองไอ้วอกันเหรอวะ บางครั้งก็เกิน แรงแรงบ่นี่ ยิงยากโอ้มันเก่งทุกคนด้วยมันไก่ เราไม่น่าประมาทเองครับ ตอนนี้เปิดโปรล็อกหัวเปิดโปรล็อกหัว ไม่รู้เรื่อง มาก่อนเอ้า แล้วไปวางอะไรเพื่อน เอ้า แล้วก็มีคนยิงอีก เฮ้ย โอ้โหมันลงทุนขนาดนี้เหรอ โอ้แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว ตอนนี้ยอมสู้ได้เฮ้ยอาจจะสู้ได้อะไรมีแววอยู่มีแววอยู่ ถ้าเพื่อนชนะนะ เพื่อนหลุมหลุมหลุม หัวแตก ดูแลตัวเองก่อนไหมเพื่อนดูแลตัวเองก่อนไหมเพื่อน เฮ้ยเก็บสาวต้องดูแลตัวเอง นะจ๊ะ เฮ้ยมีคนเจาะไอวอล หรือทำไม แต่มันก็โดนเหมือนตายที่แล้วแต่อาจจะสู้ได้นะ คนเล่นสกา จัดว่าแจ่มอยู่ เฮ้ยตัวนี้มันตัวเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมปะวะ ไอ้ไม่ใช่เจ้าเก่าเจ้าเดิมคนละคนกัน ตัวนี้มันแต่เราต้องชนะมาได้สักตาหนึ่งมันทำกับเราไว้แสบ แสบสัน เฮ้ยเพื่อนบวกเขาเนี่ยโอ้โหไม่ช่วยเลย ชุบแบบหน้าด้าน ชุบโคตรหน้าด้านเลย สู้เลยไหมเพื่อน โหเพื่อนโดนเก็บ เฮ้ยเอาว่ามันเจ็บมันเจ็บหนักมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก สวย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีมเรามาแล้วอ่ะ อาจจะไม่ต้องมีเกมต่อไปก็ได้ ความตึงก็จัดว่าแจ่มอยู่ ตึงอยู่นะ ไอวอลหนึ่ง ให้มีคนบริจาคเกาะเราจริงเหรอวะ แรงแรงบอนี่ ใช้ USP ยิงก่อน อัดมา10 นาทีเยอะแล้ว ตอนนี้มีแววแพ้เล่นแค่เกมเดียวก็พอแล้ว แต่ขอช็อตสวยๆหน่อยเอ้ยแต่ก็มีช็อตสวยๆตอนแรกแต่ขอช็อตซองคงงัดหัวสักช็อต ยิงสูตรนี้ดีกว่าโอ้ยเสียวเสียวเสียว เสียวเสียวมากโอ้โหเพื่อนเราโดนตอดเฮ้ยโดนอย่างนี้มันอ่อนดี ไม่อ่อนอุ้ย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 ป๊าบ อะไรบ้านี่ ใครยิงกูบ้านี่ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่น่าเลยผมนี่มันโง่จริง โหแล้วเพื่อนจะลงมาทำไมอะครับโอ้โหจบแล้วเพื่อนจบแล้วเพื่อน โผล่มาเดอะฟักเกอร์จังหวะนี้ ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ ลุ้นระทึกมากมันเป็นงานอยู่ เอามันให้ได้นะเพื่อน เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว แรงแดงนี่หลืม แรงแดงนี่หลืม แล้วลงไปทำเพื่อเพื่อน ลงไปเพื่อเอ้ยสวย โอเคล้มหนึ่งดาวหนึ่งแต่โดนต่อโดนต่อโดนต่อโอ้โหเรียบร้อยแพ้ แต่โอ้ไปเกมหนึ่งไปเกมหนึ่ง เกมนะคน มาต่อที่เกมที่สอง คลิปนี้จะยาวไปปะวะเนี่ย เหลือแค่ลงคลิปแล้วก็นอน ไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรมารบกวนทุกคนหรือเปล่าแต่ถ้ามีต้องขอโทษด้วย เพราะผมมันจะใส่หูฟังนะครับ ช่วงนี้คนดูผมไม่ใช่ดูเร็วเลยเฮ้ยมีตึงมีตึงมีตึงว่ะมีตึงว่ะ เฮ้ยมีตึงว่ะมีตึงอยู่นะมีตึงอยู่มีตึงอยู่ มีตึงอยู่นะมีตึงอยู่นะ วันนี้อัดคลิปเราเล่นไก่อย่างเลย ไม่มีเวลามาจัดชงจัดฉากนะครับเกมนี้เฮ้ยปกติเราไม่จัดอยู่แล้ว เฮ้ยมีคนดับยาให้ว่ะ very good ดับยาให้โคตรเยอะ อุ้ยอุ้ยทำอย่างนั้น บ้านเขาเข้าบ้าน โอ้โหจังหวะนี้เราโดนลุมนะเอ้ยได้เราลุมมันนี่ว่ะ ไปหนึ่งสเต็ปจังหวะนี้ วัดเลย คารีเอา เพื่อนจะใจดีเนี่ยกับย้ายเราเฉยเลย นี่ฮันเน่วิ่งล่อวิ่งล่อสเต็ปสเต็ป โอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนักอยู่นะเจ็บหนักอยู่นะ ไม่เพื่อนไม่เพื่อน no they got set no ดูแลตัวเองดูแลตัวเองดูแลตัวเอง มันเอามาตัวนี้มันเป็นงานอยู่ เป็นงานอยู่เป็นงานอยู่เอามันไป ให้เพื่อนใช้จีลงแปดจังหวะนี้เพื่อนโถมเพื่อนโดนโถมหนัก ถ้าจะแรงเกรนนะแรงเกรนนะต้องมาดูตอนจบเกม แต่เราชนะก็ very good เฮ้ย แรงโอ้โหเกิน อันนี้เก่ง ก็เธอทำสัตว์รุ่นหัวนะครับ เป็นงานแต่ถ้าเจอทำสัตว์รุ่น ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่มันจริงเพราะตอนนี้เวลาตอนคืนมันจะตึงอะครับ เวลากลางวันไม่เท่าไหร่วันนี้อาจจะแพ้เพราะว่าผมไม่ใช่ pro player ไง มันจะมีพวกนักแข่งมันลงแบบตอนตีแบบตีสองตีสามอะครับ โหเพื่อนโดนโถงโอ้ วงฟันวงฟัน เอ้า อ๋อมันชื่อขีด ที่โคตรกลัวเลยโอ้ย หลังนี้หลังกำแพงหลังกำแพง โอ้โหไอตัวนี้อีกแล้ว มันก็ว่าเห็นอะไรส้มๆเห็นอะไรส้มๆ เหลวเกินตัวนี้ ชาลีเฮ้ยชาลีบอกเอ้ยเฮ้ยดาวดาวสวยสวย สวยสวยอยู่สวยอยู่ จัดว่าดีจัดว่าเด็ด จัดว่าดีจัดว่าเด็ด จัดว่าดีจัดว่าเด็ดนะ ได้ยินเสียงอะไรมารบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ สวยสวยสวย เฮ้ยชนะให้ได้เพื่อน ของชาติ เฮ้ยอย่าไปออกไปสวยสวยสวยเฮ้ยป่าโจยิงว่ะโจยิงว่ะ ป่าโจเอากับเขาด้วยนะ โอ้โหซื้อไม่ได้ โอ้ช่วงนี้อ่อนจัง โอ้ช็อตสวยๆต้องมาหน่อย เฮ้ยนี่มันท่าเลยวะเดินติดกันจะสิงกันอยู่แล้วนี่ บอนี่ ผมยังไม่ได้ล็อกอิน Xbox ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปมาครับไม่ดูอีก คนดูผมดังในคลิปแบบ Minecraft สอนนั้นนะแล้วพออย่างนี้ทำให้ผมมีคนดูเยอะแล้วตอนนี้กลายว่าไม่มีใครดูผมเลยช่วงนี้ แค่คนเดียวบางครั้งแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ดูก็จริงเพราะว่าแฟนคลับผมไม่น่านอนดึกขนาดนั้นนะ ไม่มีคนอยู่ข้างบนว่ะ แดงแดงโอ้ยเอ้ยมีคนอยู่ข้างบน อย่ามาสู้กับปืนกลนะปืนกลแรงนะจ๊ะ อย่ามาสู้กับปืนกลนะ อันนี้มันหมดสภาพอยู่ ป่าโจเราอยู่กับคนโหดว่ะ มามีช็อตสวยๆอุ้ยอุ้ย ช็อตเลยเนี่ย มีคนมา เคสวยป่าโจ คนนี้นี่มันอุ้ยอย่าไปกดปิดคลิป โอเค อ้าวสวย very good อ้าวเพื่อนเนี่ยหลุดเลยหัวร้อน เรานำอยู่นำอยู่ เฮ้ย เอาคลิปนี้ไม่เป็นนะ เพื่อนจะหัวร้อนทำไมเพื่อน ผมเอากล้าเล่น มีปืนโกงนะจ๊ะอุ้ยแต่ไม่มีไอวอลที่ด่านนี้อาจจะยากอยู่ เดี๋ยวตามเพื่อนไปก็ได้ ปาโจยิงหัว ปาโจยิง เพื่อไปฟังข้างบนนะเดี๋ยวเพื่อนจัดการ โอ้โหวงฟันวงฟันชื่อก็บอกว่าวง ยาดาวอยู่ที่สูงก็มาดิครับโอ้โหชุบเพื่อนอ่ะ โอ้โหชุบหัวโผล่หัวโผล่ หัวโผล่ หัวโผล่มาแล้วฟักเกอร์ มันขึ้นมาว่ะ ช่วยป่าโจไปช่วยป่าโจเพื่อนเฮ้ย มาปิดเอวาปิดเอวาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วเพื่อนสวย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 ปิดเอวาปิดเอวา ปิดเอวาจังหวะนี้แหละ เพื่อนกับเพื่อนโอ้ยสวยสวยสวย โอเค บนโอ้โหไม่อยากขึ้นไม่อยากเสี่ยง ช่วยเพื่อนเอาว่ะ โอ้โหจังหวะนี้ก็ช่วยเพื่อนบวกแล้ว ไม่ได้แล้ว ลงไปลงไปพูลงไปพู มาดิครับมาดิครับ นี่เป็นนี่บุญคุณนายเพื่อน ปืนโกงแค่นี้ก็สู้แล้ว ต้องชนะแล้วเพื่อนตานี้ต้องจัดหน่อยแล้ว8ไอวอมาตานี้ของงามของงาม อยู่กับคนที่เท่ที่สุดในเซิร์ฟ แล้วเพื่อนคนนั้นก็โอ้โห ตายรัวๆก็ยังไปกับเขาเนาะ รุ่นนี้มัน แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ก็ได้ช่วยเพื่อน อย่างน้อยผมอย่างน้อยผม เรียบร้อยเลยก็มาเลยครับ เยี่ยม ไม่เสียเกมนี้ นี่5คิวเพื่อนป่าโจยิงได้10ได้ครึ่งหนึ่งเขา damage 4,000เรา damage 1,000โอเค โอ้22 นาทีแล้วใครเอาอาจจะไม่ตัดก็ได้ในคลิปนี้ อาจจะเพิ่ม intro ด้วยซ้ำ อาจจะไปเพิ่มแบบให้ภาพมันคมชัดโอเคครับแล้วถึงเวลาที่ต้องจากลานะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามช่อง channel แจ็คฟุตบอลสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ